น้องเอ๋ยหันมาสวัสดีกัน
สวัสดีค่ะ
น้องเอ๋ยทำอะไรคะ
กำลังเปิดแอร์
เปิดแอร์ <laughs> รีวิว
นี่นี่นี่
unbox unbox อะไรคุณไกต้องบอกแล้ว ดิฉันก็ไม่ได้ดูหรอก
แอร์
แอร์อะไรคะ
แอร์เคลื่อนที่
ยี่ห้อ
ที ซีแอล
C
T
C L
C L อ่าปิดไปเลย Smart เปิดกันกำลังอ่านอยู่ T C L Smart Air Soft Care
นี่พอเปิดมา
ซึ่งเขาเขียนว่า
ก็จะเจอ
Portable Air Conditioner ก็คือมันเอาไว้เคลื่อนที่ได้นะคะ เป็นแอร์ที่ใช้เปิด
พอเปิดมาเจอสองอันนี้ก่อนเลย
ที่ไหนก็ได้ น้องเอ๋ยเจออะไรบ้างไหนมา เจออะไรบ้างคะ
เจอฐานด้วย
เจออะไรบ้างไหน
ค่ะ
มีฐานให้สองก้อน ฐานอะไรฐานรีโมทเหรอ
ใช่แล้วก็มีอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอะไหนคะ ที่แขวนแอร์เหรอ หรืออะไรไม่รู้เออ
ส่วนนี้คือ
น่าจะเป็นแบบที่ติดผนังไง แล้วก็แขวนรีโมทไง
ท่อ
รีโมทหน้าตาเป็นไงคะ เดี๋ยวนะ
นี่คือท่อ
เดี๋ยวนะให้แม่ขอดูรีโมทหน่อย รีโมท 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 นี่รีโมท ติ้งติ้งเล็กๆง่ายๆแบบนี้แหละ
อ้าวหมาดำมาใส่
แล้วทำไมไม่แกะมาให้แม่ดูแล้วลูกแม่ถือโทรศัพท์อยู่ ติ้งติ้งติ้งอ่ะ เดี๋ยวแกะถุงให้ดูนะ
เอามาดามมาใส่อะไร
แป๊บหนึ่งนะ แกะถุงมา น้องไอ้แกะถุงมาค่ะ ดูรีโมทกัน
อันนี้เหรอ
แม่ก็กำลังนั่งดูทีวีเนอะ อยู่ๆพ่อลูกก็จะมาแกะแอร์เนอะ
มีน็อตด้วย
ฮะกำลังนอนเล่นอยู่กับเนี่ย เจ้าเนี่ย
<laughs> มีน็อต
<laughs> น็อตนะนะดูรีโมท ดูหน้าตารีโมทสิลูก
นี่รีโมท
ไหนดูสิ อ่า
นี่
เป็นแบบนี้แหละ
แล้วก็มีน็อตอีกสอง
โอเค ปรับได้เนอะ จะเป็นฟาเรนไฮต์หรือเป็นเซลเซียสนะคะ
ส่วนอันนี้ก็คือท่อ
เป็นพัดลมปรับอุณหภูมิขึ้นลงความชื้นเนาะ อ่า นี่อะไรเนี่ย
ท่อ
อะไรไม่รู้อะเปิดปิดหน้านี้เปิดปิดนะ เอาท่ออะ ไหนดูท่อที่ขยายได้ อ่า เป็นท่อระบายความชื้น
ความร้อน
ความร้อนออกจาก
ไหนลองยืดดิอุ้ย
เอาไหนยืดยาวถึงไหนเนี่ย
เราจะใส่ในเต้นได้
พอมันขยายยาวมันก็ยาวได้ประมาณสองเมตรค่ะ
ยังยืดได้อีกนะ
โอเค สองเมตรแหละ แม่ว่า
นี่ห้าสิบ
เมตร เอ้ย ก็ยาวอยู่นะเนี่ย เกือบสองเมตรเนาะ
อือ
ยาวได้อีกอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอาเอา โอเค และอันนั้นคืออะไรคะ
ก็
ท่อ
ระบายความร้อน
ที่จะต่อกับตัวแอร์หรือเปล่าหรือตัวปล่อยออก
ใส่ยังไงวะเนี่ย
ต่อกับเครื่องเหรอ
อืม
ต่อกับเครื่อง อ่ะเราเช็คของกันก่อน
หนูว่าลูน่า ลูน่าจะออกไปไหมเนี่ย
เดี๋ยววีคหน้าเราค่อยไปนะ แกะให้ได้สุด น้องเอ๋ยแกะให้ได้สุดปะ
ยัง ได้ใกล้จะได้แล้ว
โอเค
เกะยาก
ได้แล้วเหรอคะ
ลูน่ามานี่หน่อยดิ
เอาลูน่าไปทำไม
มานี่หน่อยดิ
เอาลูน่าไปเข้ากล้องเหรอ ว้าย
อยาก
<laughs> เอ้ยอย่าแกล้งลูน่าดิ
ไม่ใช่หนูอยากรู้ว่าน้องจะ
มุดได้สิคะคุณ
น่ากลัว อ่ะ ไปอยู่กับแม่ต่อ
เอ้ย น้องเอ๋ยผู้ชอบแกล้งลูน่า
ไม่ หนูไม่ได้ชอบแกล้ง หนูแค่จะลองดูว่ามัน เข้าได้
ของเล่นใหม่ อาริโอ ริโอมาหาลูน่าเหรอนี่นี่
มีสายด้วยทุกคนเนี่ย
ริโอลูน่ากำลังนั่งเกาะพุงแม่อยู่เลยเนี่ย
แม่มีสายด้วย
สบายใจ โอเค อันไหนยกยกกล่อง
หลุด
ไหนอะเอ้ยใส่อะไร เอามา
ใส่ท่อ
อ่ะมาไหนขอดูแอร์หน่อยค่ะ ว้า
มีปลั๊กอยู่นี่
ว ดึงถุงพลาสติกขึ้นนี่เลย ว้าวแกะแกะแถบฟ้าๆออกลูก
นี่
ยะ
อันนี้กันประตู
กั้นประตูยังไง
ถ้าถ้าเรา เปิดในห้องไง
นี
อ๋อ
่
โอเค อ่ะหมุนดิ หมุนแอร์ แม่ขี้เกียจลุกหมุน ให้ลูกหมุนแอร์ให้แม่
นี่
โอเค
เอาขาออก ดึงขาออก
โอเคอ่ะ ดึงฐานดึงฐาน ดึงฐานออกที่เป็นโฟม
มันมีล้อมันมีล้อ
อ่า
โอ
เขามีล้อ
้
เขาถึงเรียกว่าเป็น portable เคลื่อนที่ได้
จะพกได้ไหมเนี่ย
ซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้ก็ไม่รู้จะยังไงละป้า ก็ต้องเอาไปให้ได้นะ ไม่ได้ตั้งใจซื้อบอกเลย
เปิดยังไงเนี่ย
แต่ราคามันเย้ายวนมาก กดไปกดมาเจอราคาเท่าไหร่นะ
สี่พันหก
สี่พัน หกร้อยบาท
เก้าพัน บี ที ยู
เก้าพัน บี ที ยู แล้วคุณจะไม่ซื้อได้อย่างไร
แล้วตรงนี้ล่ะ
ซื้อจากร้านไหนยังไงเราควรบอกไหมเนี่ย เขาหมดแล้วล่ะ บอกเลยนะ
เดี๋ยว
ลีโอ
โดนแกล้ง
ป้าจะแกล้งหมาทำไม
แม่ตูด
ตอนที่เราซื้ออ่ะ เราซื้อตอนเย็นของวัน
มา
เธอซื้อวันไหนนะ วันพฤหัส
จำไม่ได้แล้ว
สงสาร
พฤหัสที่แล้ว เย็นวันพฤหัสเช้าวันศุกร์
อันนี้เปิดยังไงอ่ะ
มันขึ้นบอกว่าของหมด เราก็นึกว่าเราจะไม่ได้แล้ว
แต่ตอนนี้เหมือนมันเติมใหม่แล้วนะมีแล้ว
ปรากฏว่า เออ ของหมดไง ขายหมดเกลี้ยงเลยเลยราคา
แต่ไม่ได้ราคานั้นหรอก
อันนี้เปิดยังไง
สี่พันหก แล้วเรา แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะส่งประมาณกลางเดือนเมษาคุณ <laughs> เราก็ลุ้น เฮ้ย ปรากฏว่าเราได้เร็วมากอ่ะ สั่งเมื่อวันพฤหัส ศุกร์เสาร์ เอาวันเนี้ยวันเสาร์ได้ละ
แตะมา
<laughs> เร็ว แกล้งมา
แง่
ขนกำลังร่วงๆอยู่แกล้งมัน
โอ้ยฟ้าแกล้งนะ
อ้าวโอเค
ตรงนี้มีที่เปิดอะไรก็ไม่รู้
จบแล้วนะ ของครบนะ เอออย่าเพิ่ง ของครบนะคะ
มีท่อทิ้งน้ำด้วยแต่มันไม่ต้องใช้
ไหน ทำไม อ๋อ เป็น เป็นหยดหยดอะเหรอ
ท่อน้ำทิ้ง
เล็กๆ โอเค เพราะมันจะออกไปกับลมใช่ไหม ลมร้อน
ไม่มันใช้น้ำไประบายความร้อนคอยร้อน
โอเค
ด้วย
โอเค จบการรีวิวไหมคะลงเอย
ไม่
อ้าว ทำไมอะ จะมีอะไรจะบอกอีก
ต้องใส่อันนี้
ใส่ยังไงคะ
ได้
ใส่ตรงไหนคะ
อ้าว
จะเอาอันนั้นไปใส่ตรงไหนคะ
สองอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันเลย
อ้าว ว้ายเบาๆเสียงดังมากๆเลย
เสียงดังเอ้ยก็ที
นี่ไงเราก็
ไหน อ่า เสียบตรงคอยร้อนด้านหลังนี้
อืม
แล้วอันนี้ไว้
แต่มันมีฟิลเตอร์ด้านเดียวเหรอ
อันนั้นใส่ตรงไหนล่ะ เนี่ยเหรอ แล้วก็เอาท่อใส่เข้าไปเหรอ
เปิดยังไงอ่ะอะไร
อืม อ๋อมีฟิลเตอร์รอบโอเค
ปลั๊กไฟนั่นอะไรน่ะ
หึ
ช่องช่องข้างๆนั่นคืออะไร เหมือนช่องเสียบปลั๊กไฟเออนั่นน่ะตรงนั้นน่ะคืออะไรวะ
นี่เหรอ
เออ
dummy socket
อืมคืออะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
มันทำหลอกไว้เฉย
ฮะ
อ๋อ เป็นดัมมี่ <laughs> ตลก
ทำไว้เล่นๆเหรอ
ๆทำหลอกไว้เฉยๆ
หลอกอะไร
ไหนลองเสียบสิ
โอเคนะ เอาเสียบสิ
ดังไหมเนี่ย อืม
อันนั้น อ๋อ โอเค
อืม หมุนดิ แล้วใส่กันยังไงเหรอ
สบายแล้วทีนี้ อ้าว
เออได้แล้วนี่เออทำไง
อ่ะ
ก็หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนเข้าไป เฮ้ยเก่งอ่ะ ได้ทำได้อ่ะโอ้ยหลุด
อุ้ย
<laughs> มันน่าจะแบบไม่ใช่แน่นไม่แน่นมากปะ
อ่ะลองเอาท่อไปทิ้งในห้องน้ำสิ
อืม
ฟิลเตอร์ สำหรับล้าง ชึบ อ่ะ
อืม
ก็ดูโอเคนะ พลาสตรงพลาสติก
วัสดุดูดีใช่ไหม
ก็ไม่แย่
มันเป็นเคลื่อนที่เนาะ แล้วก็ใช้ในร่อง ใช้ในพื้นที่
เอ้าทำไมมันใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ
ห้อง
เดี๋ยวหนูต้องวิธี รู้แล้ว
หมุนไงหมุน อุ้ย
เฮ้ย มันหนักกว่าตรงนั้นนะต้อง
มีเกลียวใช่ไหม
ต้องวางไว้ข้างบน
เอามา
เออ
แม่แม่ช่วยจับไปให้อ่ะ
อ่ะหมุนง่ายกว่าไหม
เออ เออ อันนั้นง่ายกว่าไหม แล้วค่อยใส่เออ
อ่ะไม่หมุนแต่ปาจับไปให้ ทำอะไร
เอามันออก
อ่ะ
สังเกตนะ เมาส์มันก็จะมีเกลียว
อืม
อ่ะหมุนหมุนค่อยๆหมุนไปอ่าโอเค
ทั้งอ่ะ มันออก
เขาใช้กันอย่างนี้ใช่ปะ
ทนเข็ม
ดันดันดึงดึงเข้าไปเถอะแม่ว่าเดี๋ยวมันไปล็อกกันตามเกลียวเองแหละ
ฮัลโหล
แล้วเอ้ย
ไม่
stop กัน เราว่าขั้นตอนนี้คือยากสุดแล้วปะ สำหรับการประกอบประกอบแอร์คือเนี้ย เอาไอ้งวงช้างเนี่ยใส่เมาส์ให้ให้ได้แน่นที่สุดอะ
แม่
เมื่อกี้เราพยายามอยู่แล้วมือเล็บเราจะหักเลยอะเล็บที่อ่อนแอของเรา
อันนี้ อันนี้กลายเป็น ไมโครโฟนไปแล้วแม่
ล่ะคะ
ก็คือฮัลโหล มีคนอยู่ไหม
ก็เป็นของ
ฮัลโหล
ของเล่นลงเอยไปเรียบร้อย
ฮัลโหล
อืม
อืม
ฮัลโหล ฮัลโหล
ได้แล้วเหรอ
ฮัลโหล
เออ ไม่ต้องแกะเลยนะ ได้แล้วได้เลยไหนใส่ไงหันมาหน่อย โอเค
เลื่อนลงไปเฉยๆนี่อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า โอเค เราจะเปิดแอร์แล้วจ้า
ขอยัง
อุ้ยเสียงดังอยู่
โอ้ลมเย็นนะ
เออ จะหลับไหมเนี่ย เสียงก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
เออ เห็นไหมผมปิวเลย
ผมปิวเลยอะลมแรงเลย ลูน่า เราจะไม่ร้อนกันอีกต่อไป ลูน่า เวลาเราไปแคมป์ ลูน่าสนใจเลยดูดิ
อือฮึ
ลูน่าก็สนใจ
อะจึอะจึ
ลูน่าก็สนใจ เย็นไหมลูน่า
อุ้ยเย็นเย็น เย็นเลยอะ
และเราก็อยู่ในห้องแอร์ ซึ่งเราก็กำลังทดสอบแอร์อยู่
อืม
พัดลมมันปรับได้
เออ ปรับเบาสุดดิปะ
รีโมทอ่ะ
อันไหนดิ
เฮ้ย หนาวอ่ะ
ไหนดูสิ อ่ามีตั้ง timer ตั้งเวลาด้วย แล้วก็ fan speed เอฟ สอง คือแรงหน่อย
เอฟ หนึ่งแรงสุด
เอฟ หนึ่ง แรงสุดเหรอ ไม่แค่ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง จ้ะ
อืม
อืมอ่ะ
อย่าลืมรีโมทด้วยนะ
เอฟสอง คือเบา อันนี้ปรับอุณหภูมิ ใช่ไหม อ๋อ เอฟ หนึ่ง อ่ะ เมื่อกี้เนี่ย เอฟ หนึ่ง อ่ะ ลอง F อันนี้ เอฟ หนึ่ง อะไรวะ
เอฟหนึ่ง
ปรับได้ไหมเนี่ยพัดลม อุ้ย อันนี้ เอฟ หนึ่ง
อ๋อ มันยังไม่มีฐานนี่เอง
อ่ะ เอฟ หนึ่ง เบา เอฟ สอง แรง โอเค นี่โหมดอะไร
รู้แล้ว อันนี้มันยังไม่มีฐาน
โหมด P อะไรเนี่ย นี่คืออะไรโหมดอะไรไม่รู้ dry มี dry มีโหมดพัดลม โหมด cool แล้วก็เอาโหมด cool เนาะ ความเย็นเนาะ
อืม
อืม แล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ ปรับลงได้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า ปรับได้ถึงสิบแปดนะคะ ต่ำสุด อืม
มีฐานเท่านี้ไหม
ปกติเวลาไปแคมป์เราก็คงปรับยี่สิบห้าละมั้ง เพราะมันเก้าพัน
ต้องเย็นหมดแล้ว
มันเก้าพัน บี ที ยู อ่ะ อากาศมันก็แล้วแต่อากาศสภาพอากาศข้างนอกด้วยป่ะ อะไรลูก
มีฐานเท่านี้ไหม
มี มีรีชาร์จ ไหนดูรีโมทกัน
มีฐาน
ไหนดูซิถ่าน อ่ะใส่ถ่านขนาดอะไรเนี่ย
มันจะเอาขึ้นรถได้หรือเปล่า
สอง เอ
ต้องขยับรถแล้วล่ะ
ต้องดูดีๆด้วยว่าบวกหรือลบ
นี่ไง อ่ะ
ลองเอาใส่ท้ายรถดูดิ
สลับกัน ใส่ฝั่ง อ่ะ อันเนี้ย สปริงเนี่ย เอาด้านเรียบๆใส่ตรงสปริง โอเค เอาหัวบวก ขั้วบวกไปฝั่งอ่ะ
แล้วก็
ปิดฝา โอเค ไหน กดเปิดดิ มานี่
นี่
อ่ะ
แล้วขอลองกดหน่อย
ติดไหม
ติดแล้ว
ว้า
ว้าย
ว แรงด้วยนะคะคุณ อ่ะ อืม นี่นะ อันนี้ก็แค่กดสลับกันเนาะ พัดลมเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง คือเบา ปรับอุณหภูมินะคะ เดี๋ยวลองปรับขึ้นเนอะ เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โอเค ปรับลงมา ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ อันนี้คืออะไรเนี่ย สั่งด้วยเสียงเหรอ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ว่า อันเนี้ย นะ ไฟดับ ดับไฟ
ดิมแสงไงลด
ดิมแสงไปเลยโอ้ดีจังเลย
เบาแสงลง
ลดแสงได้ด้วย อันนี้คือ โหมดเนาะ เลือกเนาะ dry แบบแห้ง แบบ พัดลม แบบคูล ความเย็น ปรับองศา อ่า อันนี้เป็นฟาเรนไฮต์ เจ็ดสิบห้า เป็นเซลเซียส ยี่สิบสี่ แล้วก็ตั้ง timer ได้นะ เวลา หก ชั่วโมงเหรอคะ ไหน หก ชั่วโมงเหรอ แล้วก็ อ่า ห้าชั่วโมงครึ่ง ปรับขึ้นไปได้ แล้วให้มันปิดเองเงี้ยเหรอ โอเค เลิศ เลิศที่สุด โอเคค่ะ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ ลองเอ้ย ออกมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็นั่งโป๊ด้วยลูกมา
นี่บ้านหนู
เดี๋ยวเหอะ ออกมา
บ้านใหม่ของหนู
โอเค ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ
และหนูก็มีบ้านใหม่ด้วย